สวัสดีครับ รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลา วิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้นะครับมีบริการตรวจดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด นะครับ ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แม่ก็ เดือนแห่งความรักนะครับ ก็ คิดว่า น่าจะเป็นเดือนที่มีความสุขเดือนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยของท่านเนี่ยนะฮะเข้าสู่ภพสุภะครับผม เข้าสู่ภพสุภะแล้วเนี่ยไปเจอนะฮะดาวพุธด้วย โอ้พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาจะมัวเมาเสพสมจนสมสารอื้อหือผมว่าคงจะได้มีความสุขกันมากๆเลยทีเดียวนะครับ แม่ มันคงจะมีความสุขกัน อย่าง ชัดเจนนะครับ ถ้านะครับโอ้มีท่านิดนึงนะครับ ถ้าบ้านนี้ภพนี้นะครับไม่ใช่ภพของดาวเสาร์นะครับ นี่ภพดาวเสาร์ครับผมนะฮะก็ดาวเสาร์เขาเป็นเจ้าเรือนสุภะนะครับ เจ้า อยู่ดาวเสาร์อยู่ที่นี่นะครับ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ศุกร์เองก็ไม่ใช่เบาๆนะครับ ก็ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ ก็แต่อย่างว่าละครับ มาเยือนในบ้านของเสาร์นะครับ ปกตินะครับ ศุกร์กับเสาร์นี่นะครับ เขาก็เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็คงจะมีทั้ง ส่วนดีแล้วก็ ส่วนที่ดีน้อยนะฮะ แต่ใช้คำว่าไม่ดีเลยนะดีน้อยแล้วกันนะฮะใช้ดีน้อยแล้วกันอยู่บ้างนะครับ อาจจะมีปัญหามีอะไรอยู่บ้างนะครับผม เพราะว่าอย่าลืมว่าดาวศุกร์เนี่ยนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วเนี่ยนะฮะ ยังเป็นเจ้าเรือนภพอริด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ย อรินะครับเข้ามาอยู่กับสุภะแถมยังเป็นเสี้ยนศัตรูเนี่ยนะฮะอืม ไอความสุขที่ว่านี่มันจะสุขทะลุซอยกันไปเลยหรือเปล่านะฮะเพราะว่า กลัวว่าความสุขเนี่ยมันจะนำ สุขกันมากเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็น เรื่องอะไรที่พ่วงเข้ามานะครับ เรื่องอะไรที่พ่วงเข้ามา แต่ไม่ว่ายังไงครับ ผมว่าโดยรวมแล้วก็ยังต้องถือว่า มีความสุขนะครับ มีความสุขนะครับ ในเชิงของการที่ เรา ได้เข้ามาอยู่ในเรือนสุภะนะฮะแต่ว่ามันอาจจะเป็นสุขที่เจือๆไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆพิจารณากันไปนะครับค่อยๆพิจารณากันไปนะครับ อย่าไปกลัวครับเพราะคนเรานะฮะคนเราถ้ากลัวว่าจะไม่มีความสุขเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจอความทุกข์แต่ถ้าเราไม่กลัวว่าที่จะเจอความทุกข์นะฮะ บางทีสุขมันก็วิ่งมาหาเราเอาดื้อๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่า ดาว ราหูเนี่ยก็มาอยู่บนตนุลักษณ์ของท่านเนี่ยมาพักใหญ่ๆแล้วนะฮะตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ยังคงจะต้องอยู่ที่ตนุลักษณ์ของท่านต่อไปนะฮะจนกว่าจะถึงปี หกสิบห้านะครับช่วงต้นๆปีนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเรียกว่าอยู่กันมาจนอยู่ตัวแล้วล่ะฮะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่ตัวพอเริ่มอยู่ตัวเขาก็เริ่มที่จะหาอะไรใหม่ๆมาเพิ่มนะครับเพราะว่า ในขณะที่ เรากำลังพูดอยู่นี้เนี่ยนะฮะดาวอังคารนะครับก็จะ เจ้าเรือนภพวินาศนะครับแล้วก็เจ้าเรือนภพปัตตานีเนี่ยก็มาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพวินาศดังนั้นเนี่ย เรื่องที่จะเกิดขึ้น มันก็คงจะ มีพอสมควรนะครับมีพอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือภายหลังวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะฮะ ก็จะย้ายนะฮะจากภพวินาศมาที่ภพตนุของท่านนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นคู่ ดาว ราหูอังคารอังคารราหูครูท่านทักนะครับ กลัวว่าหลังจากเรื่องที่เรียกว่าความสุขกันในช่วงแรกๆแล้วเนี่ย มันจะเกิดเรื่องทะลุซอยขึ้น <laughs> ในตรงนี้แหละครับเพราะว่า ความรัก ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะ มีความเกี่ยวพันกันมาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไปของ ดาว ราหูและดาวอังคารคู่นี้นะครับเพราะว่า นะฮะ อังคารเสาร์ราหูคู่ท่านทักนะครับก็มักจะมีเรื่อง ชู้ๆสาวๆเรื่องแย่งๆชิงๆกันอยู่บ้างอะไรทำนองนี้นะครับก็ความสุขอาจจะทะลุซอยไปบ้างนะครับแต่ว่าเอาเถอะครับมันก็เป็นความสุขไปแล้วนะครับก็ส่วนเรื่องที่จะต้องทะลุซอยกันไปเลยหรือเปล่าเนี่ยเราก็คงจะต้องดูกันอีกทีแล้วครับดูกันต่อไปนะฮะเพราะว่า เรื่องลักษณะตรงนี้เนี่ยเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยณเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าความสุขมันเปี่ยมล้นนะความสุขมันเปี่ยมล้นนะฮะส่วน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรบางครั้งนะมันก็เป็น after shock นะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ติดตามกันมานะครับอย่าไปกังวลมันมากครับนะฮะเราก็ดำเนินชีวิตกันต่อไปนะครับ ไม่ต้องกลัวครับถ้าเรากลัวเราคงไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะในชีวิตของเรานะครับ ก็เช่นเดิมนะครับดาวลาภะนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะก็ ยังอยู่ในภพสุภะอยู่ลาภะสุภะก็ถือว่ายังดีโอเคอยู่เพียงแต่ว่าปริมาณหรือคุณภาพของตำแหน่งของดาวเนี่ยณตำแหน่งนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นนิจอยู่นะฮะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเนี่ยนะฮะเขาก็จะยกย้ายนะข้ามไปยังภพกัมมะของท่านนะครับซึ่ง การยกย้ายไปในภพกัมมะเนี่ย ของท่านเนี่ยนะแน่นอนครับจะทำให้ท่านได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับนะฮะก็ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกมากทีนี้เนี่ยก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสจะย้ายไปเนี่ยนะฮะ ดาวอาทิตย์นะฮะได้ย้ายไปก่อนหน้านั้นแล้วได้องค์เกณฑ์ก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ สาม กุมภาพันธ์ดังนั้นเนี่ยมันจะทยอยดีกันไปเรื่อยๆเลยทีเดียวเพราะว่า สิบสาม กุมภาพันธ์นะฮะก็กว่า อาทิตย์จะยกย้ายไปเนี่ยก็ประมาณเกือบๆกลางเดือนมีนาคมพอ ความเป็นองค์เกณฑ์ยังไม่ทันจะสางซานะฮะจากดาวอาทิตย์ก็จะมีความเป็นองค์เกณฑ์นะครับของดาวพฤหัสเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับดังนั้นเรื่องหน้าที่การงานของท่านเนี่ยนะก็จะดีก็จะโดดเด่นนะครับขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตากันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ดาวพฤหัสนะครับจะอยู่ในช่วงจังหวะที่เดินหน้าเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงประมาณราวๆกลางเดือนมิถุนายนจึงจะพักองศานะฮะถอยหลังกลับลงมานะฮะที่ภพสุภะอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในจังหวะช่วงที่เดินหน้าผมเชื่อว่าก็คงจะได้รับผลดีไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับกับความดี ต่างๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับกับหน้าที่การงานของท่านนะครับก็อวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสุขกันมากๆนะครับทั้งในช่วงวาเลนไทน์แล้วก็ช่วง สุขทะลุซอยในช่วงท้ายวาเลนไทน์ท้ายเดือนกุมภานะครับโชคดีมากๆนะครับสวัสดีครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการตรวจดวงชะตานะครับก็มีค่าครูเบาๆนะครับติดต่อกันมาได้ทาง ไลน์ at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด นะครับตรวจดวงชะตามีค่าครูเบาๆครับ